ปีวอกครับ ปีวอกปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ต้องมีสติรับมือให้มาก ทั้งในเรื่องการเงินการงานการลงทุนและความรัก มีเกณฑ์โยกย้ายการเดินทางต่างๆ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ ด้านการลงทุนในปีนี้เน้นการลงทุนที่ปลอดภัย มีปันผลดีสม่ำเสมอ การออมหุ้น ดี ซี เอ การออมทองค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ จะทำให้การลงทุนของคุณงอกเงยได้ ส่วนที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนั่นเองครับ เสริมดวงคนเกิดปีวอกให้ไปร่วมทำบุญใหญ่ๆ เช่น การสร้างพระสร้างอุโบสถวิหารเป็นต้นครับ นอกจากนี้สิ่งที่ควรต้องทำเป็นประจำคือ การสวดมนต์นั่งสมาธิ และในเดือนเกิดของคุณให้ไปไหว้เทพเจ้าไทสวยอีที่วัดมังกรกามรวาสหรือศาลเจ้าที่มีเทพเจ้าไทสวยเฮียได้ทั่วประเทศนั่นเองครับ อีกทั้งการไปไหว้พระเทพเจ้าเฮงเจียเทพประจำปีเกิด โดยนำส้มห้าผลน้ำชาสามขวดไปไหว้ เรียกว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณได้นั่นเองครับ ต่อมาครับปีระกา ปีนี้โดดเด่นในเรื่องงานตำแหน่งความรับผิดชอบ การได้ดูแลงานที่ใหญ่ขึ้น ดีขึ้นหรือการที่คุณจะได้พบปะผู้คนที่มากขึ้น จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต อีกทั้งผู้ใหญ่ คนมีอำนาจยังคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ ให้คุณทำงานด้วยความขยัน อดทนเรียนรู้เพิ่มเติมให้มาก พัฒนาตัวเองให้เต็มที่แล้วฟ้าจะเปิดทางให้กับคุณเองครับ ในเรื่องการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องพยายามปรับให้ทันกับสถานการณ์ในช่วงนั้นๆ ดังนั้นข้อมูลข่าวสารบทวิเคราะห์ต้องเร็ว จะทำให้การลงทุนของคุณได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นครับ การเสริมดวงของคนเกิดปีระกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ให้หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำ และการทำบุญเกี่ยวกับการสร้างบุญต่างๆ เช่นวัดวิหารพระประธานโบสถ์กำแพงศาลาการประเรียนเป็นต้น ส่วนทางจีนให้ไปไหว้ศาลเจ้าโป๊ยเซียนได้ทั่วประเทศนะครับ โดยนำส้มสิบผลน้ำชาเก้าขวดไปไหว้ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณครับ อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะครับ